คือชัดเจนนะครับว่า ไม่ใช่ไปเปิดบริษัทใหม่แล้วจะเข้ามาได้ เพราะมันต้องมีผลงานมีเรื่องของ ประสบการณ์มีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อม เพราะฉะนั้นปัญหาที่ว่าผู้รับเหมานี่จะไป เปิดใหม่เป็นไปไม่ได้ครับ
ข้อ2นำมาสู่ข้อที่2ค่ะคือท่านบอกว่าโอเคจะมีการแบนผู้รับเหมาเนาะต่างๆแต่ว่าเข้าใจว่าท่านเองก็ทราบปัญหาดีกรมทางหลวงชนบทเองหรือว่ากรมทางหลวงเองก็ทราบว่ามันมีปัญหาเรื่อง
ครับ ครับ
ผู้รับเหมาชั้นพิเศษชั้นหนึ่งอย่างเงี้ย
ครับ
มันขึ้นยากมากเลยแล้วมันทำให้การแข่งขันในบรรดาผู้รับเหมาชั้นหนึ่งหรือว่าชั้นพิเศษเองเนี่ยมันเหมือนเป็นการล็อกสเปคเพราะว่าการประมูลงานเนี่ยคือราคากลางคือมันชิดกันมากแล้วก็อยากจะให้ท่านอยากแก้ไขปัญหานี้เนาะในการที่จะลดจำนวนผู้รับเหมาลงมาแล้วเนี่ยแบบมีการแบนเนี่ยท่านก็อาจจะต้องปรับเกณฑ์ให้มันมีการผู้รับเหมาหน้าใหม่ๆเนี่ยที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆหรือว่าต่างๆมีความสามารถที่จะสามารถประมูลงานหรือว่าทำได้เนี่ยเขาสามารถที่จะขึ้นไปเป็นผู้รับเหมาชั้นหนึ่งหรือว่าชั้นพิเศษได้แบบนี้คืออยากให้ท่านเรียกว่าอะไรแก้ไขปัญหาที่มันเป็นเรื่องของโครงสร้างมันเป็นเรื่องของระเบียบเนาะเพราะว่าคือพอเรา มาพูดกันว่าโอเคทำไมมันถึงแบบมีปัญหานู่นนี่นั่นคือก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นแบบเป็นการแบบหากินกับอิฐหินดินปูนของประเทศนี้หรือเปล่าที่แบบว่ามันทำให้โอเคปัญหามันไม่สามารถจะแก้ไขได้สักที
ครับคือผมมองตรงข้ามกับท่านเลยนะครับ
ค่ะ
ท่านเห็นไหมครับขณะผู้รับเหมาที่มีประสบการณ์ นะครับ ขึ้นมาเนี่ยนะครับยังเจอปัญหาเรื่องนี้ แล้วท่านเอาคนซึ่งไม่มีประสบการณ์มา แล้วท่านเพียงแต่ว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาแล้วจะแก้ปัญหาได้ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่เราต้องยิ่งเข้มงวดใหญ่ คนที่จะต้องเข้ามาทำโครงการใหญ่ๆ นี่ผมกำลังมองไปแม้กระทั่งว่าตอนนี้ ชั้นพิเศษถ้าเราพูดกันสมมติภาษาคนที่เคยดูฟุตบอลอยู่ก็บอกเป็น ชั้นบอกพรีเมียร์ลีก ผมกำลังจะคิดว่าเราจะต้องมีพวกแชมเปี้ยนลีกคือพวกที่มีประสบการณ์มีเครื่องไม้เครื่องมือ ในพวกเราชั้นพิเศษเนี่ยคนที่มีประสบการณ์และเคยเห็นว่าประสบมีความสำเร็จมาเยอะพวกนี้จะขึ้นมาเป็นระดับแชมเปี้ยนลีก นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจว่าเราต้องดำเนินการแบบนี้นะครับ
แล้วท่านเคยคิดอีกมุมหนึ่งไหมคะว่าเพราะว่า
ครับว่า
ภาครัฐหรือว่าทางกระทรวงหรือว่าทางรัฐมนตรีเองเนี่ยอะลุ่มอล่วยกับผู้รับเหมาเกินไปหรือเปล่าจนแบบ คือถนนพระรามสองมัน คือมันมีปัญหามาอย่างต่อเนื่องตลอดตลอดตลอดเลยค่ะ
คือนี่ครับคือบอกอารมณ์อร่วยนะครับจริงๆเนี่ย เรื่องอารมณ์อร่วยที่ผ่านมาผมบอกว่าเราไม่มีมาตรการนะครับที่เข้มข้น คือที่ผ่านมาเนี่ยทางกรมบัญชีกลางคือพอขึ้นเป็นชั้นผู้เหล่าพิเศษก็อยู่ตรงนั้นตลอดทำอะไรก็ไม่เคยตกชั้น
ใช่
ผมถึงเข้ามานี่ครับตอนนี้ถึงมีมาตรการว่าไม่ได้ละถ้าเกิดคุณทำผิดพลาดเนี่ยจะต้องมีการตกชั้น นี่คือสิ่งที่ ผมพยายามจะอธิบายให้ฟังนะครับ
อันนี้เห็นด้วยกับท่านนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวมี
เราจะได้เห็นเมื่อไหร่คะ
ไม่
อะไรเดี๋ยว
เอานี้เราจะเลย
ท่านทำแบบนี้เองอ่ะ